สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับ Kru Took อีกแล้วนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูบอนเซล ซื้อไว้เลี้ยงไว้ตั้งแต่สักประมาณช่วงที่เกิดเหตุวิกฤตอะไรนั่นแหละ สักสามปีที่แล้วใช่ไหมคะ โอ้โห คุณผู้ชมขาดูเฮ้ยนี่ ใหญ่โตเหลือเกินค่ะ แต่กิ่งก้านสาขาโอ้ยดูเฮ้ยค่ะ นี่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 โอ้ย ในนี้มีหนึ่งมีสองมีสาม โอ้ดูมือเขานะคุณผู้ชมเอ้ยเนี่ย อ้วนตุ๊บตับเลยค่ะเหมือน Kru Took เลยเนี่ย หืม เนี่ยยาวยาวค่ะ หืม รัศมีก็ค่อนเมตรชนะเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรัศมีอันนี้เนี่ย สวยเนาะโอ้ยตายละนี่กระถางหนึ่งค่ะ มีอีกค่ะ นี่ก็ลิ้นมังกรนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้เออมาทำคลิปแต่จำชื่อไม่ได้เฉยเลย เห็นเขาสวยดีค่ะ นี่ก็เช่นกันค่ะโอ้โหคุณผู้ชมนี่ ใหญ่โตดีจังเลยค่ะ สวยจังเลยเนี่ย อีกชนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เลยอันนี้เนี่ยลาย ลิ้นมังกรสำริดค่ะคุณผู้ชมเนี่ย สวยสวย สวยมากเลยนะดูสีเขาเนี่ย งามจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม้ฟอกอากาศค่ะ คุณผู้ชมหาซื้อมาปลูกกันนะคะ ประโยชน์เขามีเยอะแหละ เป็นไม้ฟอกอากาศ ตัวนี้เนี่ยไม้มงคลด้วยใช่ไหมคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ